ท่านหนึ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ท่าน ก็เรียกว่าคุณหมอสุดหล่อนะครับได้รับเกียรติจากท่านเกรียงศักดิ์ ฝ่ายนันทะนะครับ ท่านนักวิชาการสาธารณสุขอำเภอเชียงกลางนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหนึ่งท่านนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมของการบำบัดอย่างยั่งยืนของเราเลยนะครับ วันนี้ต้องกลับเรียนถามอย่างนี้ครับว่าการดำเนินงานของชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนของเราเนี่ยครับก่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้หรือไม่อย่างไรครับท่านครับ
ครับผมครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับโครงการดีๆนะครับที่ทางสถานีตำรวจภูธรภาค 5 นะครับภูธรจังหวัดน่านแล้วก็สถานีตำรวจภูธรเชียงกลางนะครับได้นำโครงการกิจกรรมดีๆนี้เข้ามาสู่ชุมชนของเชียงกลางนะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ได้รับมอบหมายจากทางท่านสาธารณสุขอำเภอเชียงกลางนะครับให้เป็นส่วนหนึ่งของทีมวิทยากร ของระดับอำเภอแล้วก็เป็นทีมครูกอของจังหวัดน่านด้วยนะครับเพื่อไปนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับซึ่งเท่าที่ไปร่วมกับกิจกรรมทุกครั้งเกือบทุกครั้งนะครับ <laughs> บางครั้งก็อาจจะไม่ค่อยได้ไปนะครับก็ทราบถึงพัฒนาการนะครับกระบวนการรูปแบบที่ การรูปแบบการบำบัดรักษาโดยใช้ชุมชนยั่งยืนนะครับ
ครับ
เป็น step step ตามหลักสูตรนะครับนอกหลักสูตรแต่ละสัปดาห์ที่เราได้วางกันไว้ก็ทราบว่า เปอร์เซ็นต์สัมฤทธิผลก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าชุมชนอื่นๆสามารถนำไปขยายและต่อยอดคล้ายๆกับของทีมที่เชียงกลางเราทำนะครับเชื่อว่าคงจะสามารถพัฒนาแล้วก็ ควบคุมป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ได้ดีดียิ่งขึ้นนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะใช้ระยะเวลานะครับแล้วก็ความพยายามแต่ก็
ครับ
มีความภูมิใจครับที่เป็นส่วนหนึ่ง ของทีมที่ช่วยการขับเคลื่อนกิจกรรมจุดนี้ครับขอบคุณครับ
อืม ครับผม ก็ ท่านเกรียงศักดิ์พูดไปนะครับว่าการที่จะสำเร็จผลเนี่ยต้องใช้เวลานะครับแล้วก็อย่างส่วนของการดำเนินงานของชุดปฏิบัติการเรื่องของเรานะครับ
ครับใช่ครับ
ส่งผลดีต่อพื้นที่ของเรายังไง แล้วก็ในด้านมิติยังไงบ้างครับ
อ๋อครับผมในส่วนของพื้นที่นะครับผมเชื่อว่า เท่าที่ได้สอบถามกับทาง ผู้รับการบำบัดนะครับเขาก็บอกว่า
ครับ
เขาก็สามารถใช้ชีวิตในชุมชนได้ปกตินะครับ
อืม
เพราะว่าวันปกติก็ไปทำงานในชุมชนแล้วก็ถึงเวลาที่นัดหมายนะครับก็ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางไป
อืม ครับ
เข้าสู่กระบวนการบำบัดที่ว่าเป็นค่ายบำบัดหรือว่าระดับจังหวัดต่างๆนะครับก็สามารถ
อืม ครับ
ทำ อยู่ในชุมชนได้โดยปกติสุขนะครับ
อืม
เห็นว่าเป็นแบบนี้นะครับก็ทางผู้นำชุมชนก็ช่วยกันสอดส่องดูแล
ครับ
ซึ่งก็ชาวบ้านก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับทีมงานต่างๆเขาก็มีจิตอาสาครับ
ครับ
ทราบว่าหลายๆท่านเป็นช่างฝีมือแรงงานเป็นจิตอาสาเป็น
อืม ครับ
คนที่ว่า สามารถเอามาพัฒนาประโยชน์ได้ก็ช่วยกันแล้วก็เราก็ชื่นชมเขานะครับ
อืม ครับ
หลายๆท่านครับอย่างเช่นนายพิษณุนะครับยกตัวอย่างนะครับพิษณุนี่เป็นช่างเอาไปช่วยสร้างบ้านผู้ยากไร้นะครับแล้วก็สร้างโต๊ะสร้างเก้าอี้อะไรเห็นมอบให้ทางหมู่บ้านชุมชนด้วยนะครับก็ถือว่า
ครับ ครับ อืม เยี่ยมไปเลย
เขาก็อยากจะ คืนอยากจะปรับนะครับเขาเองก็อยากจะมีคุณค่าทางสังคมนะครับยิ่งเราไปชื่นชมเขาแสดงความเป็นมิตรนะครับผมเชื่อว่าบุคคลเหล่านี้
อ่า ครับ ครับ
ก็จะสามารถอยู่ในสังคมอย่างปกติสุขได้ครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยนะครับเพราะว่าการนอกจากการที่เรานำกลุ่มคนเหล่านี้นะครับมาเข้าการบำบัดเนี่ยนะครับเรายังมีการฟื้นฟูสภาพจิตใจด้วยแล้วก็ฟื้นฟูในเรื่องของ
สุดยอดเลยครับครับผม ใช่ครับ
ศักยภาพนะครับเพื่อที่ก่อนที่จะเตรียมพร้อมนำเขากลับสู่ในสังคมนะครับอย่างที่เห็นว่าในโครงการเนี่ยมีการมอบเครื่องเชื่อมด้วยใช่ไหมฮะเป็นเครื่องมืออะไรยังไงฮะอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ครับใช่ครับ เป็น เห็นทราบว่าเป็นความต้องการของชาวค่ายนะครับเนาะเห็นว่า
ครับ อืม
ถ้าคนไหนที่ว่าเห็นทางรองท่านรองผู้กำกับนะครับเนาะท่านแล้วก็ท่านหัวหน้าชุดนะครับที่ประสานว่าจะมีรางวัลนะครับผมก็แล้วก็ผมเชื่อว่าตัวนั้นนะครับเป็นส่วนหนึ่งครับของแรงบันดาลใจครับที่ทำให้เขามีความกระตือรือร้นนะครับในการเข้ามาร่วมกับคณะทำงานของเรานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นขวัญกำลังใจผมเชื่อว่าดีๆมากๆครับถ้าเกิดว่าสามารถหาแหล่งสนับสนุนและก็ของขวัญรางวัลเป็นกำลังใจเป็นสิ่งจูงใจได้เยอะๆนะครับเชื่อว่าก็คงจะทำให้การทำงานได้สำเร็จแล้วก็รุ่ร่วงด้วยดีด้วยครับ
ครับ อ่า ครับ ครับ อืมครับ ครับ โอ้โหแน่นอนจริงๆครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งนะครับปรากฏการณ์ที่เราได้เห็นในอำเภอเชียงกลางเกิดขึ้นเมื่อที่ผ่านมาไม่นานนี้นะครับเกี่ยวกับพายุวิภา
ครับ
ได้สร้างความเสียหายมากมายให้